มื้อนี้แมวเหมียวสิพา FC แมวเหมียวสิให้โชค FC เด้อพี่น้อง แมวเหมียวสิให้โชค เบิ่งเหมียวสิให้โชค FC เบิ่งเหมียวสิเคลียร์มาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งสิเคลียร์เว้ย ไว้ไว้หัวเขาโอ้ยพอดีหัวโอ้ย เฮ็ดจังไดน้อนี่ป้าป้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หาวิธีเอาที่ละลูกหาวิธีกันจังไดเดี๋ยวนี้ฮะ เอิ้ง ให้ป้าป๋าจำให้บ่มาป้าป๋าจำให้ก็ได้มา อ่ะเคลียร์มา มา FC ทารุ่นอยู่มาเคลียร์มา เอาขาเคลียร์มาเออเคลียร์มาลูกเออตัวไหนแหม ออกสองตัวอู้สามตัวเลย ว้ายเคลียร์ทีเดียวสามตัวเลยเบิ่งป้าป๋าเปิดเบิ่งก่อน โอ้ เคลียร์ทีเดียวสามตัวเลยเฮ้ย ตัวไหนเนี่ยนะโอ้มันเคลียร์ทีเดียวสามตัวเลย โอ้ เคลียร์ทีเดียวสามตัวเลยพี่น้องมาเบิ่งตัวแรกพี่น้อง นี่ ตัวแรกมีศูนย์พี่น้องงวดนี้มีศูนย์ ศูนย์พี่น้องศูนย์งวดนี้ศูนย์ตัวหนึ่งศูนย์ ยังบ่ทันพอใจเคลียร์อีกบ่โอ้เบิ่งพี่น้อง <laughs> ศูนย์เอิงศูนย์แล้วเอามา มีศูนย์ตัวที่สองพี่น้อง เลขหนึ่งพี่น้องเลขหนึ่ง ซูมเบิ่งใกล้ๆเบิ่งเลขหนึ่ง เลขหนึ่งพี่น้อง ตัวที่สามพี่น้อง เลขสามพี่น้องเลขสาม เลขสามพี่น้อง เห็นไหมเลขสามพี่น้องเลขสาม013พี่น้อง เหมียวเหมียวผ้าโซกแมวบ้านผ้าโซกให้013งวดนี้พี่น้อง ขำๆเด้อพี่น้อง แต่ คันสิขายบ้านขายรถนั่น ทุ่มงวดนี้ก็ต้อง แนวทางซื้อๆ